ง่วงนอนนะแนน
โอ้ยมาก
เออ เฮ้ยลูกค้ามา
โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เติมน้ำมันอะไรดีคะ
รับน้ำมันเท่าไหร่ดีครับ
เติมน้ำมันห้าพัน
ฮะ เอาแหมล้อเล่นกับผมแน่เลยคุณพี่เท่าไหร่ดีครับ
ห้าพัน
อุ้ยห้าพันจะเติมได้ยังไงอะคะ
เออคุณรถแค่นี้เต็มที่เต็มถังนะก็ประมาณพันห้า
ใช่ค่ะ
มันห้าพันไม่ได้หรอก
เอ้า ก็เรื่องของคุณสิเติมยังไงก็ได้ให้มันได้ห้าพันน่ะ
เอาไงอะพี่ดำ
อ้าวได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้
โอเค
เติมไม่ได้ห้าพันใช่ไหมอืม
เสร็จแล้วเหรอทำไงอะ
จะไปยากอะไรแนนเต็มถังมันแค่ห้าร้อยเองแล้วก็เติมห้าร้อยแล้วคิดตังค์มันห้าพันไง
อ่า ใช่แล้วฉลาดมากเลยอะ
เออพี่ครับ เออเชิญครับ คือเอ่อเรียบร้อยแล้วครับน้ำมันเต็มถังนะฮะห้าพันบาท
ห้าพันค่ะ
ดี
ครับ คุณพี่ขับขับขับมาจากไหนครับเนี่ยแล้ว
อืม แล้วพี่มากี่คนเหรอคะ
คนเดียวดิถามได้
ถามก็ไม่ได้แล้วแล้วคนที่อยู่ในรถนี่ใครอะครับเขาขับรถพี่อยู่ครับ
โจรขโมยรถอะมั้ง
อ๋อโจ
โจร
โจร
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเลยหยุด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ออกมานี่เลยไปขวางทำไมขวางนี่อะไรเฮ้ย
หยุด พี่หยุดเฮ้ยไอ้น้องลงมาไอ้น้อง
อะไรอ่ะเออ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
อ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ย ลงมาเฮ้ย
เฮ้ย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 มานี่
พี่ปล่อยเขาไปอย่างนี้เหรอคะ
ปล่อยผม
เฮ้ยมีสติหน่อย มีสติหน่อย
ครับ
เนี่ยลูกคนรวยมีสติ
อ๋อ
ขอกระดาษปากกาด้วย
กระดาษปากกา เอาไปทำอะไรคะ
อืม แล้ว
นี่เลยสอ ลอ ห้า หนึ่งสามศูนย์อ่ะ
พี่พี่จดจดทะเบียนรถไว้ทำไมอะครับ
นี่ไงมันเสร็จแน่ ฮัลโหล คุณตำรวจเหรอครับ <laughs> รถผมเนี่ยโดนขโมยครับผมจดทะเบียนไว้หมดแล้ว
เออ ประ ประธานโทษครับเออน้องน้องรถก็รถน้องแล้วทำไมน้องจำทะเบียนรถตัวเองไม่ได้เหรอแล้วต้องจดทำไมทำไมว่าตอนพี่ไปห้ามเนี่ยทำไมน้องไม่ช่วยกันห้ามแล้วก็จับไอ้ขโมยลงมาเออเออดีเว้ยเออน้องน้องพี่บอกน้องคำเดียวนะน้องรวยอย่างเดียวไม่ได้นะทำอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
น้องต้อง ต้องมีกระดาษกับปากกาด้วย
อ๋อ
เออ
มีกระดาษปากกา
ใช่
ต้องพกไว้ทุกที่เลยเนาะ
เอออืม
อาทิตย์นึงอยู่บ้านกี่วันนะน้อง
ก็ ไม่ค่อยได้อยู่นะ
อ๋อเหรอรู้ไหมข้างนอกเขามีเซเว่นแล้ว รู้ใช่ไหมเออ
รู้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 
เออ
เออมีกระดาษมีปากกานะ
อันนี้เอาไปเลยก็ได้นะคะ
ครับก็สู่ช่วงสุดท้ายเนาะ
ครับผม
เป็นไงนี่นี่ฝีไม้ลายมือเรื่องการแสดงของเขา
ถามเขาเลยว่าชอบฉากไหนที่สุด
ครับก็โรงหนังครับซีนีม่าฮาเฮครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะไปนั่งบังคนอื่นนะครับคราวนี้รู้สึกว่าตัวเองโดนบังบ้างก็เลย
มาแล้วค่ะลุงพัน
รับไปเลยครับบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลกนะครับและมอบบัตรล่องเรือรับประทานอาหารค่ำจากเรือแกรนด์เพอร์มูลค่าสามหมื่น
ไปด้วยนะไปด้วยนะ
ไปด้วยกันหมดเลย
ไม่หมดหรอกเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหล่อๆจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ครับ
ค่ะเสื้อผ้าพิธีกรหญิงจากวิกทีรัตค่ะ
เครื่องประดับสวยจากอีโรฮิมแล้วก็รองเท้าจากมาดามฟามิงโกค่ะ
ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ